มันอยู่เอมันลงมาแล้วเอมันลงแล้วเราตั้งเลขหนึ่งอย่าเดินไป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 ฟังกูตั้งเลขหนึ่งแลให้ทั่วก่อนแลให้ทั่วก่อนกดนัดเลยกดนัดกันไฟกันลงมากันไฟกันลงกันสโตนมากันไฟกันลงกันสโตนมาตั้งโซนตั้งโซนหนึ่งตั้งโซนหนึ่งเตรียมขยับนะ3 2 1เดินมาเดินมาเดินมากินนัดรอเลยนัดมัน3 นาทีค่อยๆเดินค่อยๆเดินหน้าบันไดหน้าบันไดหน้าบันไดเดินมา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 หน้าบันไดโอเคชาร์จสามนะ3 2 1วิ่งสามวิ่งสามวิ่งสามสไนแถบรอเลยสไนแถบรอเลยบอกพิษรอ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 วิ่งกล่องคนละตัวกล่องคนละตัวกล่องคนละตัวเอาในดงก่อนเอาในดงให้ล้มก่อนเอาในดงให้ล้มเอาในดงให้ล้มเอาในดงให้ล้มไหลทั่วไหลทั่วไหลทั่วยัดไปพาชุบไปเร็วยืนท้ายเราชุบไปเร็วพายืนท้ายเราชุบไปเร็วพายืนท้ายเราชุบไปเร็วชุบไปเร็วไหวไหวไหวเราไหวเราไหวไอสัตว์เราไหวเราไหวกดยาสู้ไปพาชุบไปเร็วพาชุบไปเร็วมันล้มเหมือนกันมันล้มเหมือนกันมันล้มเหมือนกันซับออกมาทางเลขสองหน่อยเฮ้ยมันเลขสามเตะเลขสามเตะเลขสามเตะสัตว์เลขสามเตะเอาสองให้เกียร์เอาสองให้เกียร์สองล้มสองล้มสองล้มเตะสองไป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 ช่วยกันเตะสองก่อนช่วยกันเตะสองก่อนช่วยกันเตะสองก่อนเตะสองไปเตะสองไปกดยายื้อไว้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 ยายื้อไว้ยายื้อไว้เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฟังกูท้าชาร์จสามชาร์จสามชาร์จสามชาร์จสายหมดชาร์จสายหมดฝืนมาฝืนมาสาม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 เลยฝืนมาสามเลยแล้วแลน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 เตะไอ้เหี้ยเตะ
เข้ามาเลย
เตะเลยเตะเลยสัตว์เตะหมดเตะหมดกันใจเตะไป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 โอเคทีมเอฟังกูเอเอขึ้นมาบนไดเอขึ้นมาบนไดเอขึ้นมาบนไดเอขึ้นมาบนบันไดเอขึ้นมาบนบันไดโอเคมันเคลียร์ลงบันไดเอมันเคลียร์ลงบันไดเอขึ้นไปเอขึ้นไปเอขึ้นไปเอาตรงบันไดให้หมดเอาตรงบันไดให้หมดโอเคบันไดล้มแล้วบันไดล้มแล้วหันมาสามหันมาสามหันกลับมาสามหันกลับมาสามเอหันมาส่วนสามเอหันมาส่วนสามส่วนสามส่วนสามมันเติมกลับมาอีกลูปแล้วมันเติมกลับมาอีกลูปแล้วชุบเพื่อเร็วชุบเพื่อเร็วชุบเพื่อเร็วฟังกูดันสามนะ3 2 1ดันสามหมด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 3 2 3 2ล้มเยอะแล้ว3 2ล้มเยอะแล้ว3 2ล้มเยอะแล้วทับมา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 ไอ้สัตว์ทับมา3 2ทับมาทำ3 2ทับมาเร็วๆไอ้เหี้ยชาร์จมาชาร์จมาตำรวจมาไอ้เหี้ยสู้ไปฟังกูขึ้นมาได้ขึ้นมาได้มาชูหมุนไว้ขึ้นมาได้มาขึ้นมาได้ไว้หมดขึ้นมาได้ไว้หมดตำรวจมาไอ้เหี้ยตำรวจมาชูขึ้นมาได้มาขึ้นมาได้ไอ้เหี้ยมันหนีตำรวจเหมือนกันขึ้นลานคนดีเลยขึ้นลานขึ้นลานลานเลขหก number six number six number six ขึ้น number six มาไอ้เหี้ยตำรวจมาไอ้สัตว์ขึ้นมาเลขหกขึ้นมาเลขหกเลยไอ้เหี้ยเอ๊ะมันหนีมาหาเราเนี่ยโอ้ยเหี้ยหกไม่รอดมาเฮ้ย เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เออหนีมาหนีมาฟังกูโยกไปทางวับแดงโยกไปทางวับแดงโยกใครรอดโยกไปทางวับแดงโยกกลับมาทางวับแดงใครรอดโยกกลับมาทางวับแดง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 ไอ้เหี้ยเอาไงวะเราจะอยู่กับสถานการณ์นี้ไงเดี๋ยวเนี่ยไอ้เหี้ยสู้ไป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 ได้อยู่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 เห็ดทูเน่าใช่ครับไอ้เหี้ยสู้ไปจากวับแดงจากวับแดงลงล่างมาลงล่างมาพอมาแล้วไอ้เหี้ยพอมาแล้ว
ตำรวจยืนชั้นบน
พอมาแล้วโอเคที่เหลือนะออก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 เลยออกเลยเลย regroup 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 ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เอ๊ะมันจะหมดแล้วไอ้สัตว์
เหมือนดูเรื่องโฟกิงอยู่อะโฟกิงอะตำรวจมา
ออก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  เหี้ย Regroup regroup เฮียออกมาหมดเดินมาตั้งหนึ่งก่อน ออกมาตั้งหนึ่งออกมาตั้งหนึ่งออกมาตั้งหนึ่งค่อยๆรอบนี้ช้าๆช้าๆแหมจังหวะเร็วแม่งโดนตลอดเลยวะ ค่ายเฮียเซเว่นในนี้ดิ เซเว่น ไอ้เฮียแม่งบอกพิษเราแรงจัดเลยวะ ค่ายแม่งลมดิเซเว่นอ่ะ โอเค
คิวเรายังมีเดินอยู่เลยเนี่ยข้างบนน่ะ
เดินมาเลขหนึ่งเดินมาเลขหนึ่งเลยเจนวาร์ปแดงโอเคเดินมาสามเดินมาสามเดินมาสาม
รีเจนอยู่
number three move to number three number three ไอ้เฮียกิวเราเนี่ยใครวะเนี่ยไปเล่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยเมอร์ซี่อะไรน่ะเต็มไปหมดเลยน่ะ เทนอยู่ไหนวะมาสาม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 
เฮ้ยตุ๋ยได้ตุ๋ยได้ตุ๋ยได้ขึ้น
เข้านะ3 2 1 phase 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 ดิเฟดมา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 ชาร์จเลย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  ชาร์จไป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 ชาร์จขึ้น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 ตุ๋ยเลยตุ๋ยเลยตุ๋ยเลย
40
ตั้ง land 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 ตั้ง land
ไอ้ในดงเตะอยู่ในดงเกี้ยงแล้วเนี่ย
เตะเตะในดงเตะดงเลขสามเลขสามฟังกูกลับมาสาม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 ถอยมาสามไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นสูงไม่ต้องขึ้นสูงถอยมาสาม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 เล่นสามให้หมดตั้งสามเราใส่สามหมดใส่สามสามลงเยอะสามลงเยอะเตะไอ้เหี้ยเตะเหลือแค่เตะแล้ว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 ขืนมาขืนมาขืนมาเอค้ำบันไดเอค้ำบันไดเหมือนเดิมเอค้ำบันไดเหมือนเดิมฟังกูเอค้ำบันไดเหมือนเดิมเอค้ำบันไดเหมือนเดิมเอค้ำบันไดเหมือนเดิมเอค้ำบันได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 เตะตรงตัวเตะไปพาชุบเลยหน่อยพาชุบเลยหน่อยสามล้มหมดแล้วไอ้เหี้ยสามล้มหมดแล้วเหลือแค่เตะแล้วน้องท้าไปฟังกูชาร์จไปชาร์จไปสามชาร์จไปสามชาร์จไปสามหมดแล้วไอ้สัตว์
เตะอยู่เตะอยู่เตะอยู่ เดิน เดินมาสามหน่อยเดินมาสามหน่อยผม
ไปสามไม่หมดเหี้ยหมดแล้วแลนได้ทั่วเลขสามแลนได้ทั่วเลขสามแลนได้ทั่วเลขสามแลนได้ทั่วเตะลงสามก่อนเตะลงสามก่อนเพื่อน
เลขสองเลขสองเลขสอง
เตะลงสามก่อนไม่เป็นไรยืนสู้เอา regen ได้หมดเอา regen ได้หมดพอเอา regen ได้หมดพอเอา regen ได้หมด
ขึ้นต้องวิ่งขึ้นบันไดขึ้นต้องวิ่งขึ้นบันไดแล้วขึ้น
โอเคขึ้นบันไดขึ้นบันไดมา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 ช้ามาช้าช้ามา
วิ่งขึ้นบันไดมาใส่เจนใส่เจนใส่สุดเลย
ทะลุมาเลยทะลุเลยทะลุเลยทะลุมาหน้าบันไดหลังเลยโรบอทไอ้สัส
ใส่สุดเลยใส่สุดแล้วดันไปวับแดงได้ไปวับแดงเลยตั้งไปตั้งวับแดงต่อเลย
ไป ขึ้นบนมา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 เลี้ยวขวามาขึ้นมาพอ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 ขวาพอขวาพอเหลี่ยมนี้ไม่ต้องไปวับแดงไม่ต้องวับแดงวับแดงโดนสองทางขยับขึ้นมาเลย
ตั้งวับแดงอ่ะ
ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตรงเลขหกเลยขยับขึ้นมาตรงเลขหกเลยแล้วมึงค้ำไปอย่ามันขึ้นมาเลขหก สู้มันไอ้เหี้ยทะลุเลยทะลุเลยทะลุมาหน้าบันไดหลังเลยโรบอทไอ้สัส
ใส่สุดเลยใส่สุดแล้วดันไปวับแดงได้ไปวับแดงเลยตั้งไปตั้งวับแดงต่อเลย
ไป ขึ้นบนมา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 เลี้ยวขวามาขึ้นมาพอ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 ขวาพอขวาพอเหลี่ยมนี้ไม่ต้องไปวับแดงไม่ต้องวับแดงวับแดงโดนสองทางขยับขึ้นมาเลย
ไปตั้งวับแดงอ่ะ
ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตรงเลขหกเลยขยับขึ้นมาตรงเลขหกเลยแล้วมึงค้ำไปอย่ามันขึ้นมาเลขหก สู้มันไอ้เหี้ยได้แล้วหมดแล้วไอ้สัตว์เหี้ย จานงานสั่งอาจารย์โดนเตะ
ไม่เอา
เลี้ยวซ้ายขึ้นมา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 เลี้ยวซ้ายอย่าเลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายนะ turn left นะ turn left นะ turn left นะตั้ง land เฟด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 
เอกออกมาแล้วนะเอก
เฟดยัดไป
แล้วซ้ำ
ออกมาแล้วนะ
3 2 1ชาร์จเลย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 
วับแดง โอ้ตีนเต็มเลย
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยสัตว์ชาร์จเลยชาร์จวัดแดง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 
เตะให้อยู่ขอสตันนิดนึง
ชาร์จวัดแดงชาร์จวัดแดงไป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 วัดแดงชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไป โอเคโอเคแล้วยัดไปแล้วยัดไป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 เจมันถอยแล้วเจมันถอยแล้วมึงเตะหมดโอเคฟังกูเดินทับมาชั้นสองชั้นสอง
เห็นหมดแล้วหมดแล้วเห็นน่ะ
second floor ไปไปไปเดินตามไปชั้นสองเดินตามไปชั้นสองมึงตามไปชั้นสองตามไปชั้นสองตามไปตามไปตามไปขยับไปชั้นสองเร็วๆชั้นสองขึ้นมาชั้นสองเร็วๆเดินไปชั้นสองเลยทิ้งเลยมาชั้นสองเร็วๆชั้นสองชาร์จเลยชาร์จชั้นสองเลยเฟดมาแล้วเฟดมาชาร์จชั้นสองเลยชาร์จชั้นสองเลยชาร์จชั้นสองเลยสัตว์มันเหลือน้อยมันเหลือน้อยมึงขึ้นมาทับมันแรงๆทับแรงๆทับแรงๆเขาขยับสายเข้ามาขยับสายเข้ามาเลยเออล้มหมดแล้วไอ้สัตว์
เดินเลยข้างหลังทิ้งเลยเพื่อนเดินเลยเดินเลยกด skill เดินเลย
ทับไปเตะเนี่ยเตะมัน
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
เตะมัน
อยู่
เตะมันเออเอาเดินขยับเข้ามาเดินขยับมาเราแรงทั่วแรงทั่วแรงทั่วเราแรงยัดแรงได้ด้วยยัดแรงได้ด้วยชุบเพื่อนหลังหน่อยชุบเพื่อนหลังหน่อยเดี๋ยวโดนช่วยกันเตะไปเตะไปเตะไปฟังกูพาสกาเมนเตะไปที่เหลือแบ็คโฮแลนแลนแลนใครหลุดมึงแบ็คโฮเลยแลนใครหลุดมึงแบ็คโฮไปแลนใครหลุดมึงแบ็คโฮไปโอเคเอาเตะหมดชูเพื่อนเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมา
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
regroup ก่อน regroup ในชั้นสองก่อน regroup ในชั้นสองก่อนโอเคฟังกูนะเตรียมชาร์จนะชาร์
เพื่อนชุบชุบชุบแล้วถอยได้นะ
จเลขสามชาร์จเลขสามชั้นสองนะ3 2 1ชาร์จเลขสามชั้นสองมาขยับมาขยับมามันเหลือน้อยแล้ว
เด็กเข้าตูดเด็กเข้าตูดเด็กเข้าตูด
สองสามตี สองสามตีมึงชาร์จ regen เลยชาร์จเข้าไป
ต้องทะลุต้องวิ่งทะลุ regen อ่ะต้องทะลุต้องวิ่งทะลุวิ่งทะลุวิ่งทะลุวิ่งวิ่งวิ่งผ่านมาเลยวิ่งผ่านมาเลยไม่ต้องสนใจแล้ววิ่งผ่านมาเลย
ชาร์จเข้าไป ทะลุไปเลย ทะลุเข้าไป เออวิ่งไปเลยเหี้ยมันล้มหมดดงแล้ว
วิ่งผ่านมาเลยให้เอ็กซ้อนมันเราอย่าไปโดนไอ้คนให้เอ็กซ้อนดิวิ่งทะลุมาเลย
ไอ้สัตว์ เออไปยืนหลังมาเลยไปยืนหลัง regen ไปยืนหลัง regen
วิ่งมาหลังมัน
เลขหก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 ตั้งเลขหกตั้งเลขหกตั้งเลขหกเออได้อย่าให้
วิ่งทะลุมา
regen มัน move ดิอย่าให้ regen move กดมาให้จมดินไปเลยไอ้สัตว์
กดดึงเพื่อนมาเลยกดอย่าดึงอ่ะมีดงมีดึงกดมาดิเออ
เออเหี้ย เออเหี้ยเรียกเพื่อนไปสัตว์กดมาเหี้ย
การงานผมโดนเตะอาจารย์ต่อเลยจ้ะ
เออได้อยู่เนี่ยเดินเข้ามาดิน่ะ
ผมหน่อยสัตว์หมดแล้ว
เดินเข้ามาลึกๆเลยแต่เดินเดินมาอยู่หลัง regen อะทำไมก็ได้ไปอยู่ regen อะมึงมาให้หมดอะมาทั้งกิวอะมาเลยครับมาทั้งกิวอะหลัง regen แล้วมึงฆ่าเนี่ยตรงเนี่ยเลขเก้าเลขเก้าเลขเก้าใน map เลขเก้าใน map ยืนเลขเก้าใน map ฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าเตะทิ้งก่อนเตะทิ้งก่อนเตะทิ้งเตะทิ้งไปเตะทิ้งไปมึงฟังกูมึงฟังกูจะเอาคืนนะจะเอาคืน regen นะ3 2 1ดันกลับมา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 เลขสามดันกลับมาเลขสามใน map ดันกลับมาดันกลับมาหมดดันกลับมา regen สองสามตัวฆ่าก่อนฆ่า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 สองสามตัวเอาก่อน ฆ่าเออมึงไอคนที่ตายตายเติมไม่ได้มึงกดดึงเพื่อนมาใครเลยยังอยู่นะใครตายมึงพยายามเติมมานะไม่หมดนะฟังกูถอยกลับมาในเสาในเสาค่อยๆถอยมาค่อยถอยมาเดินถอยมาเดินถอยมาชุบแล้วเดินถอยมาชุบเดินถอยมามึงกดบิวิ่งเลย regen หมดแล้ว เหลือแค่เอกแล้วบิวิ่งเลย หมดแล้วหมดแล้ว regen หมด
เดินมาเดินมาขยับมาขยับมา โอเคเฟดเข้าเจนนะเฟดเข้าเจนนะ3 2 1เข้าเจนมาเข้าเจนมาหนึ่งเข้าเจนมาเลยเข้าเจนมา เข้ามา ไอ้เหี้ยโดน <laughs> เข้าไป ไอ้เหี้ยเอาให้หมดเอาให้หมดเลยรอบนี้เอาให้หมดทุกกิวทุกกิวเตะ
เหี้ย รถเก็บขยะหรือไงเนี่ยเหี้ย
เตะไอ้สัตว์เตะ เตะ
กลางลำไปนะอันนี้กลางลำไปนะ
ลำกลางลำไอ้เหี้ย เตะมันเตะมันบนบันไดก่อนบนบันไดอย่าเพิ่งลงเลยอย่าเพิ่งลงเลยอย่าเพิ่งลงเตะบนบันไดเตะบนบันไดให้เกลี้ยงก่อนให้เกลี้ยงก่อนโอเคดันมาดันมาดันมาเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วฟังกูนะเฟดนะเฟดแล้วไปสามสุดนะ3 2 1เฟดเข้าสามสุดมาเฟดเข้าสามสุดมาเฟดแล้วเข้าสามสุดมาเฟดแล้วเข้าสามสุดมาสามสุดมาสามสุดจะหมดสามสุดจะหมดสามสุดจะหมด ยัดมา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 ไอ้เหี้ยเอจะหมดแล้วเอจะหมดแล้วเอจะหมดแล้วแก้คืนไอ้สัตว์แก้คืนเตะสาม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 ฟังกูนะเอย้ำไปบนนะ3 2 1เอย้ำไปบนเอย้ำไปบนเอย้ำไปบนเจาะแลนเจาะแลนหน้าบันไดเจาะแลนหน้าบันไดขึ้นแล้วเบซ้ายเบซ้ายเบซ้ายมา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  damage เบซ้ายมาเบซ้ายมาเบซ้าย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  โอเคโอเคเตะเตะเตะทางซ้ายก่อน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 เข้ามาเลี้ยวเราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายตั้งโซนเราเลี้ยวซ้ายตั้งโซนเราเลี้ยวซ้าย ไอ้เหี้ยตั้งโซนเราเลี้ยวซ้ายมาฟังกูนะไอ้ทางซ้ายขึ้นวับแดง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 แล้ววนมาวับขวาวนมาวนมาวนมา
ซ้ายเป็นไอ้ ซ้ายเป็นเอกสัตว์เลย
รับ regen รับ regen รับ regen ตรงความแดงรับ regen ตรงความแดงฟังกูรับ regen ตรงความแดงรับ regen ตรงความแดงรับ regen ตรงความแดง regen ไม่จะหมด regen ไม่จะหมด regen ไม่จะหมดแล้วโอเคโถมนะโถมที่ลานนะ3 2 1โถมลานมาโถมลานมาโถมลานมาโถมลานไอ้วัดแดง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 คำนกวัดแดงมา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 เฮียมันเยอะจังไว้สักคำนกวัดแดงโอเคไหวไหวชิวไหวชิวยัดตรงวัดแดงเดียวยัดตรงวัดแดงเดียวยัดตรงวัดแดงซับเดินลงบันไดมาซับเดินลงบันไดมา
โอ้มึงอยู่กลางระวังเอกกับเจนเลยไอ้เหี้ย
ซับเดินลงบันไดมาข้างล่างซับเดินลงบันไดมาข้างล่างไอ้ซับเดินลงบันไดมาข้างล่าง เออเราชุบเพื่อนไปเราชุบเพื่อนไปเราชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปไหวชิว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 ฟังกูลงบันไดไหมหมดลงบันไดไหมหมดกลับมาลงบันไดกลับมาเคลียร์เอ็กด้านหลังนะ3 2 1ดันได้กลับมาโอ้โหจะมาเจอเอ็กด้านหลังมาเจอเอ็กด้านหลังเคลียร์เอ็กด้านหลังก่อนเคลียร์เอ็กด้านหลังก่อนตรงหัวหักศอกอ่ะหัวหักศอกอ่ะหัวหักศอกด้านซ้ายล่างอ่ะเออหัวหักศอกด้านซ้ายล่างฟังกูทะลุเอ็กไปทางบันไดทะลุเอ็กไปทางบันไดทางเลข3กลับไปไม่ได้ว่ะเหี้ยไม่ได้ว่ะ
เจนลงมาแล้ว
เฮ้ยออกมาเยอะออกมาเยอะออกมาเยอะมากออกมาเยอะมาก
ได้ว่ะ เออมันออกไปเยอะแล้วทะลุโซนเอ็กมาทางบันไดทางเลข3ได้ป่ะฟังกูใครตายวิ่งกลับมาเลข3ใครตายวิ่งกลับมาเลข3ใครอยู่ข้างบนวิ่งเจอกันเลข3นะจอแลนมันจอแลนมันยันแบคโคนะ3
เรา
2 1จอแลนยันแบคโคมาเสกยันแบคโคไปเสกยันแบคโคไปซ้ายสุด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 ฟังกูไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าขึ้นไปในขวาขึ้นไปในขวาขึ้นไปในขวาเจอวัดแดงวนมาวัดแดงวนมาวัดแดงวัดแดงวัดแดงเร็วๆวัดแดงวนขวามาวัดแดงแล้วลงเลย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 เอา regen เอา regen เอา regen ด้านล่าง regen มันจะหมดแล้วลงมาลงมาจากวัดแดงแล้วชาร์จวัดแดงไปไม่ต้องลงแล้วมันขึ้นมาหาแล้วมันขึ้นมาหาแล้ววัดแดงมันขึ้นมาหาแล้วมันขึ้นมาหาแล้ววัดแดงอะชาร์จวัดแดงบอดบอดบอดเตะเตะไอ้สัตว์เตะบอด เตะวัดแดงเตะวัดแดงเหลือแค่เตะเหลือแค่เตะเหลือแค่เตะไอ้สัตว์เหลือแค่เตะ เอาเตะมัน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 เออย้ำไปย้ำไปย้ำซ้ายไปย้ำบอลแดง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 ไปสัตว์ ขอบคุณครับ บ้านเพอไอ้เหี้ย 3-0 นะ 3-0 นะ ขยับมา
ช็อตนี้หลังแตก 100% มีใครดูความเป็นกูไหม
<coughs> ขยับมาขยับมาชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย ชาร์จคอขวดชาร์จคอขวดไม่เป็นไรเวลาเหลือไม่เยอะเวลาเหลือเยอะชาร์จคอขวดเลยชาร์จคอขวดเลยเจนน่าจะไม่เล่นเจนน่าจะไม่เล่นชาร์จไปชาร์จไปข้ามไปข้ามไปใส่สามสุดใส่สามสุดมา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 เลยเดินสามสุดเลยเดินสามสุดอุ้ยลึกจังวะเดินสามสุดเลยเดินสามสุดคือมึงลึกจัดเลยไอ้เหี้ย
VIP VIP
ลึกลึกจัดเลยแลทั่วนี้สามสุดแลทั่วสามสุดแลทั่วสามสุดแลทั่วก่อนพี่น้องโอเคแล้วเตะแล้วเตะแล้วเตะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้โล่งก่อนเคลียร์ให้โล่งก่อนรับเจนเคลียร์รับเจนเคลียร์รับเจนเคลียร์รับเจน เคลียร์รับเจนสามสุดเคลียร์รับเจนสามสุดเลย มัน <coughs> ขยับไปหกอ่ะไอ้พวกเด็กอยู่ที่มันขยับไปหกแล้ว โอเคโอเคตั้งสามตั้งสามไม่ต้องไปหกไม่ต้องไปหกตั้งสามตั้งสาม number three waiting number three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  โอเคตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนเจนมาปะเดี๋ยวผมไปดูให้แป๊บนึง
เจนอยู่เจนกำลังออกเจนออกแล้ว
เอ้ย VIP VIP มาต่อ
ออกกดแล้ว
VIP มาต่อ VIP มาต่อรอสามรอสามตั้งรอเลยตั้งรอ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 สามตั้งรอไล่ทั่วไล่ทั่วไล่ทั่วโอเคเตรียม phase นะ3 2 1 phase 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 มา phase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  มาการกดยาเลยกดยาเลย timing กดยาแล้ว timing กดยาแล้ว timing กดยาแล้วโอเค VIP ล้มอย่าขยับค่อยขยับมาค่อยขยับมาเต้นนะเต้นนะเต้นต่อเต้นต่อแล้วเต้นต่อแล้วเต้นต่อแล้วเต้นต่อเต้นต่ออย่าเต้นเลยอย่าเต้นเลยอย่าเต้นเลยซับโยกไปทางเลขหกซับโยกไปทางเลขหกรอชุบเลยโยกไปทางหกรอชุบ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 แล้วดาชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็วระยะสามยัดสามมายัดสามมาปลูกต้นไม้หน่อยดิปลูกต้นไม้หน่อยเลข3 2 5 3 2ปลูกต้นไม้มา3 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 2ปลูกต้นไม้มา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 ชุบเพื่อนเร็ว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 ครับชุบเพื่อนเร็ว โยกจากหกกลับมาสองโยกจากหกกลับมาสองใครที่ตายอ่ะใครที่ตายไม่ต้องเดินไปหกแล้วเดินมาสองเดินมาสองเดินมาสองกลับมาทาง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 สองแล้วดันกลับไปดันกลับไปดันกลับไปพึ่งแตกลัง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 ไม่ไหวไว้เหี้ยไม่ไหววะหมดแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว
โอ้โหแม่ง4-0 ให้ดาบเดียว
โอเค ออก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  หมดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเติมเข้ามาเติมเข้ามาคอขวดเติมเข้ามาเติมเข้ามาไอ้เหี้ยเฮ้ย เพื่อนหมดแล้วเพื่อนหมดแล้วไอ้เหี้ยตายห่าหมดแล้วไอ้สัตว์กดออกกดออกกดออก ออกไปออกไปเปลี่ยนบ้านไปเหี้ย50 วิ ไอ้เหี้ยสามเอ็ดฟ้าใหญ่เร็ว10 นาทีท้ายได้เล่นยาวเลยบ้านฟีดด้วย แต่เด็ดแล้วโอเค run buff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  เตรียมเดินนะ3 2 1ขยับมาหนึ่งก่อนขยับมาหนึ่งขยับมาขยับมาระวังนะมีเอกนะมีเอกนะ มีเอกอยู่นะเดินช้านะเดินมาหนึ่งก่อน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  เดินมาหนึ่งก่อนโอ้ยยากู cooldown ด้วยโอเคตั้งโซนตั้งโซนหนึ่งอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไปเพื่อนเดินเร็วหน่อยด้านหลังอ่ะด้านหลังเดินเร็วหน่อยด้านหลังเดินเร็วหน่อยมารวมกันหนึ่งหน่อยมารวมกันหนึ่งมารวมกันหนึ่ง เดินมาเดินมาหนึ่งเดินมาหนึ่งโอเคเตรียมขยับสองนะ3 2 1ขยับมาขยับมาโอเคลงบันไดมาแล้วเตรียม phase นะลงบันไดมานะลงบันไดมานะ เตรียม phase phase นะ phase นะ 3 2 1 phase phase แล้วเข้าสามสุดนะ
เอกอยู่ข้างบนนะเอกอยู่ข้างบน
phase แล้วเข้าสามสุด phase แล้วเข้าสามสุดเข้าสามสุดมาเข้าสามสุดมาเข้าสามสุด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 โอเคเป้าตรงบันไดเป้าตรงบันไดเป้าอยู่ตรงบันไดเป้าอยู่ตรงบันไดเป้าอยู่ตรงบันได
ล้มล้มล้มประตูเลย
เป้าอยู่ตรงบันไดโอเคเตะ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 สามสุดเตะมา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 สามสุดเตะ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 เตะเตะเตะให้เร็ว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 โอเครอ phase อีก wave รอ phase อีก wave เคลียร์สามเคลียร์สามไปก่อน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 รอ phase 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 ตั้งสามตั้งสามเอาให้นิ่งก่อนตั้งสามเอาให้นิ่งก่อนโอเคเตรียมขึ้นบันไดนะ3 2 1 phase มา phase มาขึ้นบันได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 ชาร์จบันไดมาชาร์จบันไดมาเลี้ยวซ้ายมากูชาร์จเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมสุดเดิมเลี้ยวซ้ายอย่าเลี้ยวขวานะขวามีกิวนะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายนะทับซ้ายทับซ้ายนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเคแล้วหันกลับไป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 โอเคขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาวับแดงนะ3 2 1วับแดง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 มาวับแดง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 โอเค
F2P
โอเคตั้งมานะด้า FUP ตึงนะโอเคชาร์จมาชาร์จมาโอเคตายไอ้ไม่ใช่ phase มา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 ทางขึ้นชั้นสอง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  โอเคเป้าคือทางขึ้นชั้นสองแทงมันไอ้เหี้ยเข็นฆ่ามันเข็นฆ่ามัน
แคบเคลียร์แล้ว
เข็นฆ่ามันเข็นฆ่ามันเข็นฆ่ามันฟังกูทะลุมาเลยทะลุมาชั้นสองเลย second floor เลย second floor มา second floor มาทะลุมาเลยทะลุมาเลยหลังมันมีกิวตามมาพอทะลุมาเรานิ่งก่อนทะลุมาเรานิ่งก่อนเช็คของรูของแตกเช็คของรูของแตกทะลุมาชั้นสองพอไม่ต้องทะลุไม่ต้องทะลุไปถึงไอ้นี่ดิข้ามแค่ข้ามช่องแคบมา regroup ข้ามบันไดมาทะลุมาชั้นสองพอไม่ต้องทะลุไม่ต้องทะลุไปถึงไอ้นี่ดิข้ามแค่ข้ามช่องแคบมา regroup ข้ามบันไดมาข้ามบันไดมา regroup โอเคเตรียมเดินกลับนะ3 2 1เดินกลับมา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 เช็คของรูของแตกเช็คของรูของแตกเดินกลับมาเดินกลับมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนโอเคเราเลี้ยวขวานะมันมีกิว S2P นะโอเคยัด W แล้วไปขวานะ3 2 1ยัดขวามายัดขวามาไม่เยอะไม่เยอะแล้วไม่เยอะแล้วไม่เยอะแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วยัดมายัดมายัดมา เช็คของให้ดีๆนะเช็คของให้ดีโอเคลงมาลงมาโอเค move to number three นะมาเลขสาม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 มาสามเลยมาสามเลยเออยู่สองเออยู่สองตั้งสามเร็ววิ่งมาสามวิ่งมาสามวิ่งมาสามหมดทิ้งเลยทิ้งเลยลงมาสามลงมาสามแล้วตั้งโซนแล้วตั้งโซนกินยากินยากินยามากินยามาเอมาแล้วเอมาแล้ว phase นะ3 2 1 phase อ่ะเตะเข้ามาเตะเข้ามาเตะเข้ามาใส่เลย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 เอทะลุหลังได้ทะลุหลังไปทะลุหลังได้ไปเล่นหลัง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 ทะลุหลังได้แล้วกลางลำลบกลางลำลบเยอะกลางลำลบเยอะแล้วโอเคยันมายันมาสามยันมาสามยันมาสามไอ้สัตว์ยันมาสามยันมาสามยันมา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 ลงบอลลงบอลใส่สามสุดมากูใส่สามสุดมาใส่สามสุดมาใส่สามสุดมาเดี๋ยวโดนเตะเลยเดี๋ยวโดนเตะเดี๋ยวโดนเตะเดี๋ยวมึงเตะมาเดี๋ยวโดนมึงเตะมาเดี๋ยวโดนมึงเตะมา
หมดแล้วหมดแล้ว
มันจะหมดมันจะหมดมันจะหมดทำมาทำสามสุดทำสามสุดจ่อแรงแบ็คโคสามสุดมาจ่อแรงแบ็คโคสามสุดมาสัตว์จ่อแรงแบ็คโคสามสุดมาจะหมดแล้วเตะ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 ก่อนเตะก่อนเตะก่อนเหลือแค่เตะแล้วช่วยกันคนละทีคนละทีคนละทีบอลไอ้สัตว์บอล
มันวิ่งขึ้นมาในไอ้
บอลโอเคชาร์จชาร์จบันไดนะ3 2 1ทิ้งสามชาร์จขึ้นบันไดมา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 โอเคเราหันหัวกันมาบันไดมันจะหมดแล้วบันไดมันจะหมดแล้วโอเคค่ายหมดค่ายหมดค่ายหมดตรงสามค่ายหมดตรงสามค่ายหมดค่ายหมดค่ายหมดเออเหลือแค่เตะเหลือแค่เตะตอนนี้เหลือแค่เตะขึ้นมาบนบันไดขึ้นมาบนบันไดขึ้นบนบันไดมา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  ค่ายหมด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 เออบนบันไดค่ายหมดหันกลับมาสามหันกลับมาสามหันกลับมาสามโซนเราอยู่ไหนวะเนี่ย
มาสามนะ
โซนโซนไหนฟังกูขึ้นมาบนลานขึ้นมาบนลานก่อนเลขหกมารวมกันบนลานเลขหกมามารวมบนลานเลขหกก่อนบนลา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 นแล้วปูแลนเลยบนลานแล้วปูแลนเลยเร็วๆ ใครรอดใครรอดกลับมาบนลานให้หมดกลับมาบนลานให้หมดเออแล้วเคลียร์บนลานหน่อยดิตัวของตัวน่ะไอ้เหี้ยไอ้เฟอร์ไอ้เฟอร์ค่ายเฟอร์เด็กเหี้ยเฟอร์ในสัตว์ เออขึ้นมาบนลานขึ้นมาบนลานขึ้นมาบนลานให้หมดชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไอ้เหี้ยทำไมบนลานเราเหลือน้อยจังวะ ชุบเพื่อนชุบเจนสามเหรอฟังกูกดออก ออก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 น้อยน้อยน้อยกิโลไม่พร้อมไม่พร้อมออกออกออกรีกันตายรีกันตายรีกันตายออกรีกันตาย wave สุดท้ายนะ5ทีท้ายนะ ออกมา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 รีกันตายออกมารีกันตาย5ทีท้าย5ทีท้าย ออกให้หมดออกให้หมดออกให้หมด เช็คของหลุดของแตกเช็คของ เหลือยืนไว้2 นาทีรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอเอ๊ก่อน เหลี่ยมเดิมเลยเหลี่ยมสวยๆเลย
เอกอยู่หน้าวับเต็มเลยหน้าวับตายมาแล้ว กินอาหารกันตายกันอยู่
ใช่ไม่ออกเราโดนแน่ เอเอกมันก็ไม่ออกว่ะเจนมันเดินมาหนึ่งแล้วนะใช่ไหมน่าจะเป็นเจนป่ะเดินมาตรงหนึ่งอ่ะ
จะเดินด้วย
มันไปชั้นสองวะน่ะมันมี minimap มันมีสองจุดอ่ะตอนนี้ รอเอกก่อนรอเอกก่อน หรือเราแบบพระเอกบ้านเราออกไปรับสองกิวแล้วป่ะขวารีเจนซ้ายเอกอย่างนี้ป่ะ
แตก
โอ้ไปก่อนเลยคิดอะไรอยู่วะน่ะ
รอก่อนรอก่อนรอเอกก่อนรอเอกก่อน waiting waiting for egg waiting for egg ที่เอกมันก็ไม่เดินไอ้สัตว์เฮ้ยเหลือ3 นาทีแล้วเอาไงวะไม่เป็นไรไม่รอก่อนรอก่อนเช็คของอีกทีเช็คของอีกทีของลูกของแตกอ่ะ ของลูกของแตกอ่ะ เช็คของลูกของแตกเช็คของลูกของแตก ออกปะออกปะออกปะ เฮ้ย กูมีความคิดดีๆแล้ว ซีดีเดินไปแลนหนึ่งแล้วเดินกลับมานะ เดินไปสองแลนก็ได้โอเคซีดีรันบัฟ โอเคเดินนะ3 2 1ซีดีออกไปสองแลนสองแลนแล้วเดินกลับมาสองแลนแล้วเดินกลับมา แล้วเดินกลับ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  ออกไหมออกไหมออกไหม
ไม่ออกไม่ออก
ไอ้เหี้ย
มันเดินเหมือนมึงอะเมื่อกี้
ใช่เหรอมันยั่วเหรอ
มัน
ไม่ไหวติงเลยไม่ไหวติง
ยั่วยั่วไม่ออกอ่ะยั่วไม่ออกอ่ะ เดินกลับมาให้หมดนะเดินกลับมาให้หมดนะแต่ตี้กูไปรอหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้ ไอ้เหี้ยมันไม่ออกว่ะไอ้สัตว์ เอาดิ
แข่งสู้ดิมึงก็แข่งสู้
ดิไอ้เหี้ย
เราออกไปเราก็โดนเจนเว้ย
ออกดีสัตว์ออกดีเหี้ยออกดี เจนงงเลยเหี้ยเหลือนาทีเดียวแล้วไอ้สัตว์ รันบัฟดิเรารันบัฟเรารันบัฟ รันบัฟ
จะแม่งนั่งมองตากันอยู่นี่แหละ
เอาดิมึงออกดีสัตว์ มึงออกดิ ไอ้เหี้ยไม่ออกกูไม่ออกไอ้สัตว์ มึงไม่ออกกูไม่ออก
เอ็กเล่นตรงเนี้ยตรงหน้าวาพอ
เฮียมึงไม่ออกกูไม่ออกไอ้เหี้ยนาทีเดียวละเหลือนาทีกูว่านาทีนึงมันออกแน่ มึงไม่ออกกูไม่ออกเอาดิไอ้เหี้ยมึงใจแข็งป่ะไอ้สัตว์กูว่าใจแข็งเลยนะ รันบัฟอีกทีรันบัฟอีกทีรันบัฟอีกที
ไม่ออกจริงนะ
ออกแบบมีชั้นเชิงป่ะมึงวิ่งไปสามเลยป่ะวิ่งไปสาม
ไม่มีชั้นเชิงเลยไม่มีทั้งนั้นนะวิ่งไปเหยียบหมอกพิษขาขาดแล้วน่ะไม่มีชั้นเชิงแล้วน่ะ
เอาป่ะทีก่อน โอเคเตรียมออกนะสามโอเคมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้วรันบัฟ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  มันออกมันออกโอเควิ่งวิ่งวิ่งตามตามเอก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 ตามมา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  ชาร์จเลยไปตามมันเลยสามเลยไอ้เหี้ยตามมันไปตามมันตะปบมันตะปบมันเลขสามไอ้สัตว์ตะปบมันเลยตะปบมันเลขสามเราทะลุไปสามก่อนทะลุไปสามก่อนทะลุไปสามก่อนรีเจนมันอยู่หนึ่งเราทะลุไปสามเรารีกูไม่ได้ตั้งโซนไม่ได้ตั้งโซนสาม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 ไม่ได้
มีรีเจนพี่
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยตั้งมันตั้งมัน ไอ้เหี้ยตะปบมันเลขสองอ่ะตั้ง โซนเลขสองไว้ตั้งโซนเลขสองไว้ตั้งโซนเลขสองไว้ตะปบมันออกมาเยอะสัตว์อ่ะมันออกมาเยอะสัตว์อ่ะกูออกมาคนแรกเลยเหี้ย สู้ไปสู้ไปเราขยับมาทำบันไดเราขยับมาทำบันไดเลขสอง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 เราขยับมาทำบันไดเลขสองเราขยับมาทำบันไดเลขสองอยู่สามเลขสองตั้งได้เลขสองตั้งได้ล้มหมดแล้ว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 
โอ้ยเหี้ยโดนเจนอยู่สาม
มันล้มหมดแล้วเลขสองอ่ะเลขสองอ่ะหลบฝนตีนเยอะจัดเลยเลขสองอ่ะไอ้เหี้ยสู้ไปสู้ไปเลขสองได้อยู่เลขสองอยู่มันเดินไปสามแล้วเรามาสอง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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย F2P เลขหนึ่ง
เป็นไงไหลสัตว์แววตาแววตาเหี้ย
F2P อยู่เลขหนึ่ง X2 เจนสาม
แววตา แววตา พวกคุณเยี่ยมมากแววตา